Welcome to sea in Stranded Deep <laughs> ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เราก็มาอยู่ในเกม Stranded Deep นั่นเองครับ ก็เป็นเกมแนว Survival ที่ผมรอที่จะเล่นมา สักพักนะครับแล้วเขาก็เอามาลงจนได้ครับ ก็ เป็นเกมที่ หนุกพอสมควรนะที่ผมไป survey มาครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะครับ ก็เป็น ผู้ชายครับที่ตื่นมากลางดึกบนเครื่องบิน โง่ๆลำหนึ่งนะครับ พร้อมกับโน้ตบุ๊กนะครับกากๆเครื่องหนึ่งที่ ยี่ห้ออะไรวะ ยี่ห้อ Flysonar นะครับเอ้ย Flysonar ครับ แล้วก็มีแก้วน้ำกับ ขวดเหล้านะครับขวดแชมเปญนะดูจากทรงแล้วหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็มีบุหรี่ก้นบุหรี่ที่คาดว่าน่าจะสูบแล้ว แน่นอนว่าลงจากเครื่องได้แล้วเนี่ยต้องไปวินิจฉัยโรคกันเลยครับว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า แล้วก็วิวข้างนอกนี่ก็ดูสวยงามเหลือเกินครับดูสว่างไสวครับหนังสือพิมพ์มันอะไรมันจะละเกะละกะขนาดนั้นมันนั่งอยู่คนเดียวนะเนี่ย หมอนนี่ก็ตกไม่เก็บเอา น่าจะเป็นเครื่องบินส่วนตัวนะครับดูจากทรงแล้ว ซึ่ง โอเค ก็ดูใช้ได้นะครับสำหรับ เอฟเฟกต์ต่างๆแล้วก็ ความละเอียดของภาพในเกมนะครับก็ผมว่า ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ แล้วก็ตรงนี้อันนี้ผมก็ดูมาแล้วครับเป็นการ วางของรวมๆกันครับใกล้ๆกันแล้วก็เอามา craft นี่ฮะมาตินี่ครับเป็นน้ำมะนาวหรือเป็นแชมเปญมะนาวอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เอ้าเดี๋ยวตัวมันทำไมมันทะลุมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะต้องกดแท็บโอเค เอาไฟแช็กจุดผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาไฟแช็กจุด โอเค ดื่มเข้าไป เอากินทั้งแก้วเลยวะ <laughs> เอากัปตันครับ ฮัลโหล หมด เอาเข้าไปด้วยไปด้วย <laughs> เขาขับกันยังไงวะกระจกเขาแบบ ดูไซส์ใสนะครับมองทางเห็นไหมเนี่ย รู้สึกว่าเราจะต้องกลับมานั่งที่เก้าอี้นี้ครับ ถ้าจะนั่งกันเร็วขนาดนี้ เอาเครื่องนวดทำงาน เอ้ยไม่ใช่เครื่องนวด โอ้ตอนแรกนึกว่าเครื่องนวด เห็นสั่นดึมดึมดึมอาจจะเป็นแบบเก้าอี้แบบไม่ใช่แล้วครับตอนนี้ เครื่องนวดน่าจะทำงาน หนักเกินไปครับทำให้ผนังของเครื่องบินนี้ รั่วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วตอนนี้นะเราก็กำลัง เรียบร้อยครับ เครื่องบินน่าจะตกแล้วครับ ฟังจากเสียง โอเค เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมี เอ้า มีแพยางครับ หรือเปล่าวะ ไหมเดี๋ยวลงไป โอเค ขึ้นมาได้นะครับ ก็ เครื่องบินนี้ระเบิดเลยครับ ทะเลระเบิดเป็นที่เรียบร้อยครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่บน นะครับ แพยางที่อยู่ท่ามกลาง ทะเลที่มีเกาะมากมายรายล้อมครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพายไปเกาะใกล้สุดแล้วกันครับ ก็จะมีพายโง่ๆอันหนึ่งครับ ไว้สำหรับพายครับ ที่มันจิ้มถูกน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แต่มันพายไปได้ อุ้ยเดี๋ยวตกน้ำ นี่ครับ ก็จะเรียกว่าเป็นหินที่ใช้ ขับถ่ายอันนั้นชักโครก เดี๋ยว นี่จะพายให้ถึงกลางเกาะเลยใช่ป่ะ มันพ้นน้ำมาแล้ว แล้วก็ อุ้ยเอา เกมนี้เนี่ยภาพสวยก็คือดูใช้ได้ครับ แต่ว่าคือหลักๆแล้วเนี่ย มันน่าจะยังมีบั๊กหลายๆอย่าง โอเค ในกระเป๋าเราก็มีมีด มีขวดน้ำ มีพาย แล้วก็มีไฟแช็กนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้อะไรวะเนี่ย สติ๊กครับ ก็ดูวิธีเล่นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใช้พวก กิ่งไม้พวกนี้เนี่ย ในการ คราฟเป็นพวกแคมป์ไฟหรือ อุ้ยโปเตตุนา โปเตตุนา บานาน่า เดี๋ยวนะ ผมว่าไอ้ตรงซากเรือตรงนั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่นอน เดี๋ยว ผมจะพายไปแล้วกันบึดจำบึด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  โอ้ยทำไมยิ่งพายมันเหมือนรู้สึกว่ามันจะตกจากแพยางยังไงก็ไม่รู้ โหมีซากเรือ2จุดครับผมจะตกแพยางไม่เอานะ โอเค เรากระโดดโอเคกระโดดขึ้นไปได้ครับผม นะครับ ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ ก็เป็น ครับเรือ อับปางครับ แล้วก็ตรงอุ้ย เปิดได้ไหมโอเคเปิดได้ครับผมอุ้ย โอเคขึ้นไปก่อนครับ เอาติด โอเค เอาขึ้นไงวะเนี่ย ชิบหายละ เอา ขึ้นไม่ได้ ออกไงอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยติดอยู่ในเรือ ทำไงดีอ่ะ มันขึ้นไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยไม่น่าลงมาเลย ถ้ารู้ว่าขึ้นไม่ได้นะ เดี๋ยวถอยมา ไม่เอานะอย่าทำแบบนี้เลยแบบ ขึ้นไม่ได้ โอเคโอเค ขึ้นไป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 อย่าตกลงเก่งตกลงขึ้นด้วยคนบ้าอะไรมันจะติดอะไรขนาดนี้นะครับ โอ้โหจะ ใกล้ความจริงแล้วกระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปดิวะกระโดดขึ้นไป โอ้ย เป็นไทยแล้วเว้ย ไอ้บ้าเอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้ โอ้โห อยู่ซะนานเนี่ยครับรู้สึกว่าข้างใต้เรือเนี่ยจะมี เป็นเครื่องยนต์ครับ โอ้โหนั่นพี่ลามไม่เกิด ไปแล้วครับ นะครับตอนนี้เดี๋ยวนะ ถ้าที่ไปดูเกมโอ้โหใบนึง เฮ้ยแล้วมาว่ายอะไรตรงนี้ไอ้บ้าเอ้ยนี่มันชายหาด ไปเลยนะไปเลยนะ ไปยังวะ เอาแล้วมันหายไปไหนแล้ววะ ไม่เอาเด้อโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย มันว่ายได้ไงวะเนี่ยนี่ครับเป็นบั๊กอีกอย่างหนึ่งของเกมครับซึ่งมันทำเกิน ไป แล้วนะ เฮ้ยไม่เอานะ พายขึ้นไป พายขึ้นไปโอ้โหนี่ขนาดอยู่บนเกาะยังไม่ปลอดภัยเนี่ยฉลามขึ้นเกาะได้ไหมก็ โอเคตรงนี้เราต้องรีบนะครับ ซึ่งดูเรายังไม่ขาดอาหารมากเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวผมจะตัด ต้นปาล์มไปครับเฮ้ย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  ไอ้บ้า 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 ไอ้บ้าทำไมว่ายมาตรงนี้ได้ ไม่เอาเด้อ ไปที่อื่นเลยนะ ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปยังวะ ไม่อ่ะมัน ผมต้องฆ่ามันอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยมันถึงจะออกไปจากโซนนี้เนี่ย มันอันตรายนะเว้ยออกไป แล้วมันอยู่เกาะอะไรที่มันไม่สมประกอบเรือมันก็ขึ้นไม่ได้รู้สึกเห็นคีบ ไม่เอานะ คือ เกมนี้บั๊กหลายอย่างครับจริงๆก็อยากจะให้เขา แก้ไวๆครับผมจะได้ มาอัปเดตแล้วก็มาเล่นต่อครับโอเค โอเคเดี๋ยวผมจะตัดต้นปาล์ม ครับเอาพวก สติ๊กโอเคมันเต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะโยน พายไว้ตรงนี้แล้วกันครับโอเคโยนไว้ในเรือครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ตั้งแคมป์ตรงไหนดี ตรงนั้นก็มีซากเรือเต็มไปหมดเลยครับโอ้โห นี่มันมาอยู่ที่ศรีวิไลอะไรขนาดนี้ครับ งั้นผมจะ ตั้งแคมป์ตรงกลางเกาะนี้แล้วกันครับเพื่อเป็นการ safety ฉลามขึ้นเกาะด้วย นะครับ โอเคเดี๋ยวโยนไว้ตรงนี้ stick นี่โยนไว้ตรงนี้ให้หมดครับโอเค เมื่อกี้มันเห็นอะไร แวบๆ เดี๋ยวเอาโยนไว้ก่อนชึบ ชึบ โยนไว้ให้หมดครับตรงนี้ นี่โอเค วางอุปกรณ์ต่างๆที่ยังไม่ใช้ไว้ตรงนี้ก่อนครับใต้ต้นไม้นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะไป ตัดไปหาต้นยูคากัน เกาะนี้มันน่าจะมีนะไอโอ้นี่ไง เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอุ้ยเจอแล้วครับ มาซุกอยู่ตรงนี้นี่เองครับ ในสุดก็ได้มาครับ เอาได้แค่นี้เหรอ ไม่เป็นไร ครับยังถือว่าใช้ได้ครับ โอ้ยนี่2ต้นเยี่ยม ถือว่า เป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์ครับขาดแต่ว่าฉลามมันว่ายทะลุทรายมาได้แค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวผมจะวางเชือกไว้ตรงนี้ ทำไมมันได้มาแค่3อันวะ ผมเก็บมาไม่ครบอ่ะ โอเคเดี๋ยว เอา ไปฟาร์มมาให้เยอะๆก่อนครับ ไหนวะรู้สึก มันจะมีไอ้ต้นที่เราเพิ่งตัดไปเมื่อกี้ อยู่แถวนี้ ลืมเก็บไปอันหนึ่งครับเมื่อกี้ลืมดูไป มันสามารถโตขึ้นมาใหม่ได้โอ้ my god โอเคเยี่ยม โอเค เดี๋ยวผมจะตัด ต้นปาล์มไป เพิ่มครับ ไว้สำหรับโอ้โหมี3ต้นเลยเว้ย เกาะนี้นี่มันแจ่มจริงๆครับ โอ้โห โอ้มีสติ๊กด้วยครับ โอเค ได้มาเยอะเลย นะครับทิ้งไป ทิ้งลงไป เดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยเราคราฟเป็นขวานก่อนเลย นะครับ แล้วก็แคมไฟโอเคตั้งไว้ครับเดี๋ยวเราจะใช้ไฟแช็กจุด hammer โอเคเก็บมา ค้อนนี่จะใช้สำหรับการสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆครับ โอเคตัดไป หล่นเร็วเหลือเกิน เดี๋ยวนะผมว่า ผมจุดไฟไว้ก่อนครับ มันมืดเหลือเกิน เอ๊ะผมตั้งไว้ตรงไหนวะตรง นี้ โอเคจุดไป เยี่ยมครับ ค่อยอุ่นใจขึ้นหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ตัดทำสติ๊กไว้เป็น เตียงนอนครับหรือไม่ก็ทำเป็นบ้านได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจะลองดูครับ โอเค ตัดเพิ่มอีก ครับเดี๋ยวผมจะตัดตรงส่วนใบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาค้อนออกมานะ แล้วดูว่ามันจะคราฟอะไรได้บ้างอุ้ย เป็นคล้ายๆกับว่า อะไรอะ เป็นคล้ายๆกับเป็นแคร่ครับ หรือเปล่าเดี๋ยวนะ เอาวางไว้ตรง นี้แล้วกันครับ โอเคโอ้ ได้ทำได้หลายอย่างเลยครับ support ก่อนแล้วกันน่าจะเป็นเสาครับโอเค เยี่ยมโอ้โหอะไรจะ หรูหราขนาดนี้โอ้เอารู้สึก กิ่งไม้จะหมดผมจะต้องไปตัดมาเพิ่มแล้วแต่ก่อนอื่นนี้ผมจะ เก็บไอ้ลูกมะพร้าว มากระเทาะกินก่อนครับ โอเคทิ้งลงไป มา เอาฟาดไม่โดน เยี่ยม เดี๋ยวไป คือ กิน โอ้โห ลดอาการกระหายน้ำได้เยอะเลยครับโอเคทิ้งไปครับ เดี๋ยวเราจะกิน ไอ้เจ้ามันฝรั่งนี้ครับ โอเค ครับนี่น่าจะ บั่นทอนอาการหิวได้โอเคเดี๋ยวเราจะฟาร์ม ต่อเลยแล้วกันครับ คือผมกะว่าจะทำเป็นหลังใหญ่ๆเลยครับ เราก็จะได้อยู่แบบสุขสบาย <laughs> ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครนะครับ โอเค เอาไปวางไว้ ใกล้ๆนี้เลย ไหน โอเครู้สึกได้ยินเหมือนเสียงท้องร้องเหมือนจะหิวนะครับ ผมว่าผมก็ให้มันกินไปแล้วนะ มันต่อกันได้ไหมเนี่ย รู้สึกจะต่อกันได้นะ ผมว่า มันต่อกันได้ครับ นี่ ผมทำเป็นบ้านเลยครับ เสาอีกต้นหนึ่งครับ ผมจะไป ตัดมาอีกต้นหนึ่งครับ แล้วก็ทำเป็นเตียงนอนนะ ไม่มี คงไม่มีฉลามใช่ไหม ทำไมซาวแบบนี้มันอยู่ตลอดเวลาเลยวะ ชิบไหนกี่โมงแล้วครับ ตอนนี้ 2:30ครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปเรื่อยๆ โอ้โห ลากมาได้ไหมเนี่ย โอเค ลากไปนู่นได้ครับ โอ้โห เยี่ยมไปเลยจังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่า ตอนนี้ผม <laughs> เล่นมานานพอสมควรครับ เดี๋ยวเอาไว้เรา มาต่อกัน part หน้าดีกว่าครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมต้องทำงานต่อนะครับ <laughs> ต้องมีอ่านหนังสือสอบด้วย โอเค เดี๋ยว ไว้เจอกัน part หน้าเลยแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับ part นี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกัน part ต่อไปครับผม หา วิวดีๆก่อน See you next part ครับผม บ๊ายบาย